สวัสดีค่ะวันนี้ต้องก็พาทุกคนมาเที่ยวพัทยานะคะ เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปที่เกาะล้านกันค่ะทุกคน พัทยาใต้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือท่าเรือแหลมบาลีไฮค่ะ ต้องก็กำลังจะเดินนะคะ ไปที่ เรือนะคะ เพื่อที่จะข้ามฟากไปยังเกาะล้านค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศสดๆจากท่าเรือแหลมบาลีไฮ พัทยาใต้จังหวัดชลบุรีค่ะ มาเที่ยวด้วยกันกับต้องช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศสวยงามที่พัทยานะคะ ทะเลก็สวยแล้วก็ เรือก็สวยเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เรือลำใหญ่นะคะ เราจะ ไปขึ้นกันค่ะทุกคนนี่ค่ะ เป็นจุดจ่ายค่าโดยสารนะคะ จ่ายค่าโดยสารเรียบร้อยก็ขึ้นเรือได้เลยนะคะ ต้องได้ที่นั่งหน้า เรือเลยนะคะ ตรงหัวเรือเลยค่ะ เป็นเรื่องราวที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่มาเที่ยวก็คือตื่นเต้นที่สุด แล้วก็ชอบที่สุดก็คือพัทยาใต้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกดีมากๆ ต้องเป็นคนชอบเรือ ชอบทะเลมากๆเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันกับต้องช่องเที่ยวกินรีวิวที่พัทยาเมืองที่ไม่เคยหลับไหลค่ะทุกคน แถมยังมีธรรมชาติที่สวยงามให้เราได้ พักผ่อน ให้เราได้ท่องเที่ยว อาหารก็ดีผู้คนเป็นมิตรนะคะ ชอบมากๆเลย แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้มาเยือนที่จังหวัดชลบุรี พัทยาใต้ค่ะ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินทางคนเดียว ตามล่าฝัน เพราะว่าอยากเดินทาง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทยนะคะ ถึงฐานะของต้องจะ ไม่ค่อยดี แต่ความฝันของต้องก็ยิ่งใหญ่เช่นกันค่ะ ต้องก็พยายามเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ เพื่อที่จะทำตามฝันของตัวเองนะคะ ฝันของต้องอาจจะเป็นเรื่องราวที่เล็กๆนะคะ แต่มันทำให้ต้องมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วต้องก็เลือกว่าชีวิตที่ทำอยู่ตรงนี้มีความสุขมากที่สุดค่ะ เราออกไปท่องเที่ยว เสพบรรยากาศที่มีความสุข ไปดูอะไรใหม่ๆนะคะ ไปเจออะไรใหม่ๆ สิ่งที่เราไม่เคยได้เห็น สิ่งที่เราไม่เคยได้เจอ นี่คือเรื่องราวและความสุขนะคะ ท้องทะเลที่กว้างใหญ่กับผู้คนมากมายที่ไม่มีใครรู้จักเรานะคะ แต่ กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนคือ กว้างสุดหูสุดตามากๆเลยนะคะสำหรับทะเล วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่โชคดีมากๆเลยค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ พอไปถึงนะคะก็มีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เราจะใช้เวลาจากท่าเรือนะคะ แหลมบาลีฮายไปยังเกาะล้านนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที เดี๋ยวต้องจะพาทุกคนดูวิวทะเลไปยาวๆเลยนะคะ ก็จะมีเรือประมงนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนั้นเขากำลังจะ หานะคะของทะเลไปขาย แล้วก็จะมีเรือรับจ้างนะคะ เป็นส่วนใหญ่นี่เป็นเรือรับจ้างนะคะ แบบใหญ่มากๆ ใหญ่แบบ อลังการมากๆเลยนะคะ ต้องก็ได้ขึ้นครั้งแรกเช่นกันนะคะ นี่ก็เป็นเรือที่มาจากฝั่งเกาะล้านนะคะ กำลังจะเข้าที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายค่ะทุกคนก็ ทุกการเดินทางก็มีจุดมุ่งหมายนะคะ ก็คือเกาะล้านนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปยังจุดมุ่งหมายนะคะ แต่ว่าก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศในการเดินทาง จากท่าเรือแหลมบาลีฮายไปยังเกาะล้านนั่นเองค่ะทุกคน ก็พาทุกคนมามีความสุขแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ชีวิตเราก็ทำงานด้วยเที่ยวด้วย แล้วก็ บันทึกความทรงจำในการเที่ยวของเรานะคะ วิดีโอต่างๆที่ต้องได้บันทึกในช่วงในแต่ละวัยนะคะ ก็ทำให้ต้องมีความสุขนะคะ มากๆเลยค่ะ ความสุขที่ต้องได้ ทำลงมือทำนะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่มีความสุขมากๆ จะมีเกาะนะคะ ขึ้นเป็นภูเขานะคะ ต้องก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไร เพราะว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรกนั่นเองค่ะ ถ่ายความประทับใจต่างๆนานามาให้ทุกคนได้มาเที่ยวด้วยกันกับช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ ขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนสำหรับการรับชมนะคะ ต้องก็ทำวิดีโอเพื่อที่จะไปสร้างรายได้ เพื่อที่จะ นำเงินไปท่องเที่ยวไปทำตามฝันของตัวเองค่ะ ก็สนับสนุนคนที่มีความฝันนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ชีวิตเรามีชีวิตเดียวนะคะ เราก็ใช้ให้มีความสุขโดยการที่ไม่เบียดเบียนใครนะคะ นี่คือบรรยากาศ ที่ใกล้จะถึงเกาะล้านแล้วค่ะทุกคนแบบตื่นเต้นมากๆดูสิคะ เรือแบบหลายลำมีแต่ลำแบบใหญ่มากๆมาจอดแบบ เยอะมากๆเลยค่ะ เป็นภาพที่ดวงตาที่เราเห็นนะคะ คือตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ตื่นเต้นสุดๆไปเลย ทะเลที่แสนกว้างใหญ่ มีเกาะ มีผู้คนอาศัย มีร้านของชำ มีวัด มีอะไรที่เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างที่เราคิดว่า เราไม่เคยเจอแต่เราได้เจอนะคะ ก็มีความสุขมากๆสำหรับการท่องเที่ยวการเดินทางในวันนี้มาที่พัทยาใต้จังหวัดชลบุรีนะคะ ต้องกำลังจะใกล้ถึงเกาะล้านแล้วค่ะทุกคน นั่นเป็นสปีดโบ๊ทนะคะ สปีดโบ๊ทก็จะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะไปถึงที่ ท่าเรือแหลมบาลีฮาย ส่วนลำใหญ่เราก็จะเสียเงินประมาณ สี่สิบ บาท แต่ใช้เวลาสี่สิบห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ ต้องก็บันทึกตัวเองนั่งตรงหัวเรือครั้งแรกในชีวิตแบบ มีความสุขมากๆเลยนะคะ เที่ยวจนตัวดำแต่ก็มีความสุขค่ะ ตากแดดท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่นะคะ ไปตาม ความเหมาะสมแล้วก็ไปในตามรายได้ของเรานะคะ เดินทาง มีความสุขมากๆเลยค่ะนี่ ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะถึงจุดหมายที่เราจะไปเที่ยวด้วยกันแล้วนะคะ วันนี้ มาลุ้นกันค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เกาะล้านก็จะเป็นภูเขาที่ สังเกตจะเป็นสามลูกนะคะ ภูเขาสามลูกที่ไล่ระดับจากเล็กไปใหญ่นี่ค่ะ เราจะมาถึงแล้วนะคะ เรือจอดแล้วก็เราจะ เดินลงจากเรือเพื่อที่จะไปเที่ยวกันต่อค่ะทุกคน มีสถานที่สวยงามในเกาะล้านให้ทุกคนได้เที่ยวผ่อนคลายและอาหารการกินก็
น้ำใสมากทุกคน โอ้ beautiful beach หาดสำราญ สวยมากค่ะหาด หาดสังวาลค่ะทุกคน ต้องพามาเที่ยวที่หาดสังวาลนะคะ ที่ชลบุรีสวยมากเลยค่ะนี่เขาไปเขาว่ายน้ำกันนะคะ และกำลังเล่นน้ำกัน โอ้สวยมากค่ะ น้ำแบบสีฟ้าเลยนะคะ ทุกคนเห็นโขดหินเลย สวยมากๆค่ะ หาดสังวาลค่ะทุกคนน้ำใสมาก ข้างหลัง น้ำใสมากทุกคน คนเยอะนะคะ คนเล่นน้ำเยอะมากตรงบริเวณข้างหลังค่ะ โน่ สวยมาก